เป็นยังไงบ้าง
ข่าวอะไรครับ
ที่โรงพยาบาลธรรมดา
มีเหรออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
แล้วว่าตายได้แล้วโรค
ฮะ
ด่าแรง อ่ะเรื่องนี้ก่อน
อ่าป่วยมา
ห้าสี่สาม ถามถึงอาการนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็เอ่อนิดหน่อยครับผมพอดีตอนนั้นไป
มองตรงมองตรง
ไปวัดแล้วก็เอ่อแค่คลื่นไส้แล้วก็อาเจียนนิดหน่อยครับผม
สาเหตุเป็นเพราะอะไรอะครับ
เอ่อหมอบอกลำไส้อักเสบไม่มีอะไรมากครับ
อืม
เอ่อไม่มีครับอยู่ๆก็เป็นนะครับ
อืมมันเกิดจากอะไรคะโรคนี้ของมาของเรา
เอ่ออาจจะเป็นอาหารด้วยที่กินอะไรเงี้ยครับ
อืมตรงนี้คือเออ
ครับ ก็จริงๆให้อยู่ดูอาการแต่ว่าพอดีติดงานก็เลยอยู่ได้แค่คืนเดียวแล้วก็ต้องออกมาตอนเช้าครับ
อืมตอน
อย่างนี้เราต้องระวังรักษาสุขภาพยังไงบ้างคะไมค์หลังจากนี้
เอ่อก็ต้องช่วงนี้ต้องกินอาหารระวังหน่อยแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงพวกยุงพวกอะไรเงี้ยฮะผมว่านะ
นอนนอนออกไป
ค่ะ
อ๋อเหรอครับ <laughs> อืมครับผมพักผ่อนน้อยฮะช่วงนี้ ก็ในอนาคตก็คงจะเป็นอย่างนั้นครับ
อืมแต่ตอนนี้คิวงานคือยังแน่นอยู่เหมือนเดิม
แน่นแน่นฮะตอนนี้
เออหลายคนบอกว่าช่วงนี้ไมค์เป็นปีชงเลยปีนี้มีแต่เจอแต่ข่าวอะไรอย่างเงี้ยป่วยด้วยอะไรด้วย
เอ่อ ก็จริงๆผมว่าทุกปีก็เป็นปีชงสำหรับผมนะ
เออ
<laughs> ก็ ก็ชงตลอดนะฮะอืม
หลังจากนี้จะเร่งไปทำบุญหนักขึ้นไหมครับ
ปกติก็ทำบุญอยู่แล้วนะ
เ
ยังครับผมส่วนใหญ่ปกติผมจะไม่ค่อยไปดูอะไรพวกนี้ฮะ
ออในวันที่เราเข้าโรงพยาบาลมันมีข่าวมาว่าหลังจากที่เราไปเยี่ยมปุ๊บพอเจอกระแสดราม่าเรื่อง พาดพิงเรื่องลูกก็เลยแบบ admit เลยอะไรอย่างเงี้ย
พาดพิงเรื่องลูก
ว่าไม่ไปเยี่ยมลูก
เอ่อ เอาจริงๆคือไอ้ตรง topic นี้นะฮะผมว่าจริงๆมันน่าจะจบได้แล้วเพราะว่า คือการที่ผมไม่โพสต์รูปไม่ได้ไม่ได้แปลว่าผมไม่ไปเยี่ยมคือผมก็มีเยี่ยมบ้างแต่ว่าผมก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องโพสต์รูปตลอดเวลาแล้วก็
อืม
ต้องมาบอกว่าแบบเอ้ยวันนี้ไปเยี่ยมวันนี้ไปเยี่ยมอะไรเงี้ยฮะคือ
อืม
บางทีผมก็เออเก็บไว้กับตัวเองไว้ดูเองก็มีแต่ว่าที่โพสต์ก็แบบอาอาจจะเป็นรูปที่แบบน่ารักจริงๆหรืออะไรเงี้ยครับผมผมก็คิดว่า ก็ จริงๆเราอาจจะอยู่กับการโพสต์รูปมากเกินไปจนคิดว่าแบบอ๋อถ้าไม่โพสต์แปลว่าไม่ไปอะไรเงี้ยครับผม
อืม
อ่า ผมค่อนข้างชินกับอะไรพวกนี้แล้วนะครับผมก็เลยไม่อะไร
อืมอย่างคอมเมนต์ต่างๆที่แบบมาเข้ามาด่าเรามาอะไรเงี้ยพี่แบบเออ
แช่งเรา
ก็ไม่ไปอ่านครับผม คือจริงๆอะไรพวกนี้ฮะมันเหมือนเวลาฝนตกนะครับผมเราก็แค่กางร่ม
อืม เออ
แต่ถ้าเราไม่มีร่มแล้วเราต้องเปียกเราแค่คิดว่าฝนพวกนี้เนี่ยมัน มันทำอะไรเราไม่ได้ก็แค่ทำให้เราเปียกเฉย
อืม
ๆก็จริงๆเริ่มชินกับมันมาสักพักแล้วฮะก็เลยขำๆมากกว่าว่าแบบว่า
อืม
มันเป็นเรื่องธรรมดาผมว่าอืมซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้ดี
คือเลือกว่าไม่อ่านไม่เลือกเลือกไม่อ่านคอมเมนต์เลย
ก็ไม่อ่านสบายใจกว่าครับผมเพราะว่าทุกวันนี้ก็ ก็ทำงานไปเรื่อยๆเราทำงานสุจริตอะเนาะเราก็ไม่ได้ทำร้ายใครอะครับผม
มัน
ปลงน่าจะปลงตั้งนานแล้วมากกว่าครับ
หนักข้อขึ้นมีแบบไปบล็อกเลยไหมครับ
อืม มีไหมเหรอจำไม่ได้ คือก็มีบ้างที่เคยบล็อกนะฮะแต่ว่าก็จำไม่ได้เพราะว่า ไม่ได้เก็บเอามาใส่ใจมากอะไรเงี้ยครับ
เออถ้าอยากฝากบอกอะไรคนที่มามาด่ามาโจมตีเรา
อืมไม่มีครับผมก็ไม่ไม่รู้จะพูดพูดไปเพื่ออะไรแบบ ต่างคนต่างอยู่อะไรเงี้ยครับผมว่า มันก็ไม่จำเป็นต้องไปพูดอะไรกับเขาเพราะว่ามันเสียเวลาแล้วก็ไม่มีประโยชน์ด้วยครับ
อืม อืม
เรียกว่าได้เจอน้องแม็กเวลบ่อยขึ้นไหมคะช่วงนี้
ก็เจอครับผมอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกคือถ้าผมมีเวลาผมก็ไปเจออะไรเงี้ยถ้าไม่ได้ทำงานผมก็ไปเจอแวะไปอยู่แล้วนะครับ
อืม อย่างที่แบบน้องไม่สบายได้ไปเยี่ยม
ก็ไม่สบายก็ไปเยี่ยมอยู่แล้วครับผมฮะปกติ
แต่แค่เพียงแค่เราไม่ได้อัพรูปให้คนได้รู้อะไรอย่างงี้
อืม ก็ไม่ได้อัพรูปครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้จำเป็นเพราะว่า อ่ะถ้าอ่ะผมพูดอย่างนี้แล้วกัน อัพไม่อัพรูป ก็โดนด่าถ้าอัพก็โดนด่าว่าเอ่อไปเพื่อแค่ถ่ายรูปสร้างภาพแต่ถ้าไม่อัพก็โดนหาว่าไม่ไปหาลูกอะไรเงี้ยฮะซึ่งผมก็เลยคิดว่า เออเราก็ทำตามที่เราเอ่อสบายใจดีกว่าแล้วก็ ผมคิดว่าสิ่งที่ผิดสิ่งเดียวเลยในเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องของการเอา เอ่อคนรอบข้างมาเกี่ยวข้อง ซึ่งคนรอบข้างจริงๆไม่ได้เกี่ยวแต่เป็นการมโนหมู่หรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า เอ่อก็อยากจะให้ใช้วิจารณญาณนิดนึงในการที่จะคอมเมนต์อะไร คือถ้าด่าผมหรืออะไรเงี้ยผมผมไม่ซีเรียสผมไม่เป็นไรเพราะว่าผมโอเค คือจริงๆผมชอบไปอ่านพวกนี้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยฮะแบบอ่านแล้วแบบรู้สึกว่าเออก็มีคนคิดแบบนี้เนาะมันก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งของโลกของเราอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าการที่เอาคนอื่นมาเกี่ยวข้องหรือเอาคนอื่นมาด่าโดยที่แบบไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงเงี้ยผมว่าผมว่าเป็นเรื่องที่เอ่อ คนที่มีมนุษยธรรมเขาไม่ทำกันอะไรเงี้ยฮะ ครับผม
ล่าสุดเห็นว่าไปพม่ากับออมมาเป็นไงบ้างคะ
ก็เอ่ออันนี้ก็เป็นอีก topic หนึ่งที่คนจะชอบบอกว่าทำไมไม่เอาเวลาไปหาลูกทำไมต้องไปเที่ยวไปนู่นไปนั่นไปนี่
อ่าเขาบอกหลายคนนี้
ซึ่งเอ่ออันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมไปกับ Honeymoon and Travel Magazine
อ่า
ซึ่งมันเป็นงานที่เขาเอ่อให้ผมไปก็เอาก็ไปแล้วก็เอ้ยก็ได้ไปทำบุญด้วยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร
อืม
แล้วก็เราแล้วเราก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วเราก็ เอ่อเวลาเราพิมพ์อะไรไปเราก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเฮ้ยเราไปทำสกู๊ปของ Honeymoon and Travel Magazine เล่มถัดไป
อืม
ก็ ก็ไม่รู้ว่าเขาไม่อ่านคอมเมนต์หรืออะไรนะฮะแบบคือแค่เห็นภาพก็ จะด่าแล้วเนี่ยซึ่งผมคิดว่า
เออไออย่างภาพที่ อย่างภาพที่แบบคนวิจารณ์กับภาพที่เหมือนกับทำพิธีอะไรสักอย่างแล้วคนบอกเออมันดูไม่เหมาะสมอะไรเงี้ย
ถือพานอะไร
ถือพาน
ที่ถวายของ
ที่ถวายของแล้วมีมันที่ประครอบหัวอะไรสักอย่างที่บอกคนบอกว่า
คอ
มันต้องเป็นแค่คู่รักทำได้อะไรเงี้ย เป็นแฟนกันเป็นภรรสามีภรรยาถึงทำกันได้
ถวายของคู่กัน
ถวายของคู่กัน
มันจะมี
ทำพิธีอะไรอย่าง
ผมว่าอันนี้เรื่องของพิธีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้เพราะว่ามันเป็นพิธีการของเขาซึ่งเราก็ไม่รู้เพราะว่าศาสนาเขาก็อาจจะต่างกับเรานิดนึงว่าเขาทำยังไงเราก็แค่อ่าทำตามที่เขาบอกว่าอ๋อตรงนี้ต้องนั่งพนมมือนะตรงนี้ต้องหลับตาตรงนี้ต้องภาวนาเราก็คิดอยู่แค่นั้น เราไม่ได้คิดว่าแบบเอ้ยต้องมาเป็นแบบคู่รักกันเท่านั้นถึงจะทำอะไรเงี้ยครับผมผมมองว่าเอ่ออย่างที่บอกไปคนที่เขาจะมองลบยังไงเขาก็มองลบคนที่เขาอยากจะด่ายังไงเขาก็จะหาเรื่องด่าเราได้ทุกวันอยู่แล้ว ทุกวินาทีขนาดเราหายใจยังผิดเลยฮะ <laughs> ก็ก็เลยคิดว่าเราไม่ไปสนใจไม่ไปแคร์ตรงนี้ดีกว่าแล้วก็มีสติแล้วก็เอ่อ คิดบวกกับพวกเขาดีกว่าครับผมแล้วก็แผ่เมตตามากกว่า
กับออมตอนนี้เขาเป็นไงบ้างคะเวลามีข่าว
อ่า ออมเขาก็ไม่คิดมากอะไรครับผมบางทีเขาก็มีเครียดๆบ้างแต่ว่าเอ่อ ก็ก็จะบอกเขาว่าแบบเอ้ยเราก็ไม่ต้องไปอ่านอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องไป ไปไปสนใจไปอะไรแบบเออเพราะว่าอย่างที่ผมบอกพี่ๆไปพวกนี้เขาก็ จะด่าเขาก็จะด่าอยู่แล้วครับผมนะฮะต่อให้เขารู้หรือไม่รู้ข้อเท็จจริงอะไรเงี้ยครับผม
อย่างอย่างคนเชียร์ก็มีไหมคนเชียร์ว่าครั้งครั้งนี้ไปก็แบบจิ้นกันอะไรอย่างงี้ภาพออกมาดูแบบหวาน
อ่า คือเอาจริงๆไมค์กับออมเนี่ยไม่เคยคิดเรื่องของแบบว่าจะต้องมาจิ้นกันหรืออะไรกันแต่เพียงแค่ว่า คือไมค์กับออมเนี่ยเป็น เป็นคนสองคนที่ต้องการที่จะทำงานในฐานะนักแสดงให้ดีที่สุดแล้วก็แค่ต้องการทำงานดีๆทำงานออกมาให้คนแบบมาสนใจเรื่องงานมากกว่าแทนที่จะมาสนใจเรื่องส่วนตัวหรือเอ่อออกมาด่าเรื่องแบบว่าทำไมไปนู่นนั่นนี่ไม่เหมาะสมบลาบลาบลาอะไรเงี้ยซึ่ง ผมมองว่า จะดราม่ากันไปทำไม ถูกไหมฮะ ในเมื่อชีวิตคนเราเนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลายอย่างตั้งเยอะสิ่งสวยงามตั้งเยอะรอบข้างเราที่ให้เราไปสนใจได้ตั้งเยอะ ทำไมทำไม พวกเขาต้องมาทุกข์กับตรงนี้มาจมปลักอยู่กับตรงนี้ว่าแบบว่าต้องมานั่งด่าเราต้องมานั่งอะไรกับเราถูกไหมฮะ ซึ่ง เอาจริงๆมันก็ เขาด่ามามันก็ทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับอืม
อ่ะ อ่ะเรื่องราวดีๆบ้าง เออ
ที่เราเคยไป
เราทราบไหมคะเราทราบข่าวไหม
ครับไปไปงานศพยายมา
อ๋อไปมาเมื่อไหร่คะ
ก็ ก็เมื่อวานออกจากโรงพยาบาลก็ตรงไปงานศพนะก็ ก็เห็นมีญาติญาติอยู่ประมาณหนึ่ง
ยายเป็นอะไร
โรคชราครับผมเห็นเขาบอกว่าเป็นไข้ เป็นไข้แล้วอยู่ๆก็ไปเลย ก็ คือจริงๆตอนแรก จริงๆมีหลายครั้งมากที่แบบรู้สึกว่าอยากไปเยี่ยมแกแบบว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปก็ได้อะไรเงี้ยแบบเฮ้ยเดี๋ยวเรากลับจากนี่ค่อยไปแล้วก็ยุ่งๆอยู่แล้วแบบ ก็รู้สึกเสียดายที่แบบได้เจอแกวันสุดท้ายตอนที่แกไม่อยู่แล้ว
อันนี้ใครเป็นคนแจ้งข่าวว่าแบบคุณยายเสีย
ทางคนรู้จักครับผมแจ้งให้แจ้งมาจากทางบ้านบางแคแจ้งมาทางคนรู้จักว่าคุณยายเสียแล้ว
เราได้ไปบอกลาอะไรเขา
ก็ไปบอกลา
โอเคนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปยิ้มนะสัก